วันนี้วันที่17รกรกฎาคม2568เป็นวันที่7/8ที่ข้าพเจ้า,าในอนุชาของรักษาขอสมัยเสียงสวดสาสยายพระส,สูตรพระปเรษได้มนต่างๆถวยเป็นพุทธบูชาสัมมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์าบูชาแดกบูชาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคระัญชนะได้บทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอ บทกาพรตนาตายอรังสัมาสัมพุทโภคภาวาปุตธังว,วันตังมิวาเทนิสตวากาโตภคาวตาตมโอมงนันสงงงนสนสป,นปาาาสามิสุปฏิปโนภควาโตสาวกสังโคสังค บูชาพระเพลพีนาอรหังสัมมาสัมพุทโธสัจรังปรินิพุโตปุเนหิธารมณโธธานิปรมิจติสติยวัชิวังอังพุทังตมังสังขังสัตตังกตะโงมโเชนิรัคนัตยังตมังเจรามิโสเทวตาโคสดุมินเทวดาสมันตาจักวาเรโสอัตระกันจันโตเทวตาสัตมังมุนีราชสาสาสุนันโตมัคโมกะทังสักเกฆามีจรุเปขิริสิคราตเตจัมตริเกวิมานี ตีเปรติจักามีตัรุวนาคาเเกหะวัตุมิเกเตปุมาจะยันตูเทวาชรธรรวิสเมยักขะอันทัพนาคาเตตันตาสันจิกยัมุนิวรวัจนังสาธุวเมสุนันตุธรรมสวรรการโออายมพระทันตาธรรมสวรรการโออายมพระทันตาธรรมสวรรการโออายมพระทันตาบทสวดผุพพระพานาการ นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดไตสรณคมนภาเถนะพุทธังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสุติยมิพุทธังสรณังคัจฉามิสุติยมิสังฆังสรณังคัจฉามิสุติยมีสังฆังสรนังกจามิสติยมีพุทธังสรณังคัจฉามิสุติยมิสังฆังสรณังคัจฉามิ โหสัตสัจคิริยคาถานับจิเมศรนังอัญยางภูตโธเมศรนังวรังเมเตนะสัจจวัจเจนะโสติเมโหตุสัพพะทานัสสิเมศรนังอัญยางธรรมโมเมศรนังวรังเมเตนะสัจจวัจเจนะโสติเมโหตุสัพพะทานัสสิเมศรนังอัญยางสังโฆเมศรนังวรังเมเตนะสัจจวัจเจนะโสติเมโหตุสัพพะทาโหตุสติรัตนะปะนามคาถา พุทธังนเมีรัตนปูตสริรจิตังธรรมังนเมีรัตนปูตวิสุทธิสารังสังฆังนเมีรัตนปูตสุสีรทิติเอตังนเมติรัตนังรัตนะตกยวหังสัมมาสโมสริสวัตถุวิเศษปูตังอัญโยญาน,นยุตตะคุณโยกาวาสสะปวัตตังอสุมิตยามีปีเตวะยะสาติกันเตเอกลงวินาตาติเตระมะสัมภเวนะ โรเกกตาจิจะทิเรนจประปัตุภูตังคัมเปรยานวิสยังอติทุดทักสถังวิญญูหิปันทิตชัชเนหิวิจัญ,ญาโรปังโรกัมิเกยิจิอัตตจุปรพนิยังเจสันจิสุตุวิจิตังคุณัตายตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสตัมปิสมุปัสตังอมัมณสิสุทัปปสาทศานังคุณยัติกาณะ์มะสมุ ตมะปุณณะปูมังอิสาปุจนะมุกกาสารนังกตานางังโชาระเหสุปรมังอภิปูชเชนยังนิพานสัจจิกิริยายุปนิสสัญสังสัมมากิเลสะมาระโสทะนสิติยาจะสาธุหอัตถะภุสเรหุปเสวนียังปาเนิจาปิสระนังกาะมะนียะเมวะปัะสมาติหังติรัตนังสรนังกตมหะ นัตติมชิวังคณะเนสุนมัสมานาปูเชมะจปาปิสตะสัสตังสุปัสสนจิตตาตถานุปริจริยาสตารตาจัณเนนะตถสุเตนะสุเถโอมุตเจเชนะตถจะสตาปิสุวติโหตุโยเจทะธรรมวินยามิ ประมาณนภูโตโรกุตราพิสมโยนิยะโตสุโคชังตัโสปนิสสะยะจัยาอะตมปิโอตุวัตถุตเยปะวิกิโตปสุปาษาทกาโรนมการสิทธิกถาโยจักุมาโรหะมาราปะกโตสามังวะภโตสุขโตวิโมโตมารัสสะปาสาวินิโมจยันโตปะเปสิเจมัง ฉะนัตตังวิเนยังพุทธังวรังตังเศรสฐาณาม,ามิโรกสะนาจจะวินายกันจะปันเตชสาเตทิยสิทธิโหตุสัป,ปันตระยาจวินาสเมตุธมโมทะโชโยวิยะตัสสะวัตถุกัสเสสิโรกสะวิสุทธิมักังนิยานิโกตัมมะตรัสสัารีสาตาวโหสันติกรรสิกินโนธัมมังวรังตังเศรสฐานาม,ามิ โมหะปะคารังอุปสรนตตาหังตันเตชสสเตชิยสิทธิโหตุสปันตระยาจพินาสเมินตุสัตตมะเสนาสุขตานิโยโกรกัสสะปาปูปะกิเรสเชตาสันโตสยางสันตินิโยชโคจะตวขาตธรรมังวิธิตังกรโรติสังขังวรันตังศีรสานมามิพุทธานุพุทธังสมะศีรทิดตึงตันเตชะสเตชิยสิทธิโหตุสปันตระยาจพินาสเมินตตบทสวดนโมการะอัตถะ กะคาถานโมอาราโตสัมมาสัมพ hm. ุทธัสสะเสิโนะนโมอุตตมะธรรมสัตวะกาตเสวะเตนิตะนโมมหามหาสังคัสสาปิวิสุทธะสีรทิิโนะนโมโอมาตายาอัตังโตสัสสสะยัสินโมการาตะนะเวนะุขังสุขสวันโมการาุภะเวนะสุวัตถิโหตุสัะทานโมการัสเตเจนะวิธิมหิ โอมิเตชวาบสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมัยยังภะกวาสเกสุวิหารติกัสปีรักสุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเทนะสติงปัญจามเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหววะรันเตหิท้าสัิจารุกตาตุหิเทวตาเยปุยเยนะสันนิปติตาวนเตภพระกันตังทัศนายภิกขุสังคันจะอจโกจตุนังสุตนาวาสกาหิการังเทวานังเยจารสโศสิอายังโภะกวาสเกสุวิหารติกัสปี Tapi enak, pakai water. Nus pasang sama Yamak, pasang tumit. Tua pakai foto santi ke patik. Padahal masih yang mati. Atau kota tiba, tak saya. Tapi nama para wabur itu sebiji sangwa, paham pesara ya. Pasar isangwa, Dewa mewah, buka waseso. Dewa sengat, cerita pakai foto ตะโคตะเทวตาพักวันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอถังโสเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาพักวตโตสันติเกอิมังคาตังอภาสสีมหาสมัยโยปวานัสสิงห์เทวกายาสมาคตาอาคาตัมหาอิมังธรรมสมยังทักกิตาเยวะอปราชิตจัสรังคันติอัตโกอัปราเทวตาพะกวโตสันติเกอิมังคาตังอภาสีจัตระพิฆมโอสมาทจังโสจุตังอัจโนอุชุตังสสสารถิวเมตานิจเหตวา อินทริยานิรักขันติปันติตาติอัตโขปาราเทวตาปุถุวโตสันติเกอินางกาถังอาภาสีเจตวาทีรังเจตวาบริชังอินทกีรังโออาเจมณีเจตเจรันติสุตาวิมราชกุมตาสุสันตาสุสูนาคาติอัตโขปาราเทวตาปุถุวโตสันติเกอินางกาถังอาภาสีเยติภุตังสรลังกตาเสนาเตฆมิสันติปยภูมิปะยะมนุสสังเทหังเสวกายังปริปูเรสันเจติอัตโขภควาปุถุอมันเจสีเยปุเยนาปิกะเวตัสสส สโรกตาตุสุเทวตาสันนิปจิตาโนติตถาคตัญทัสนายพิกุสังกัจจะเยปิเตพิเเวอเหสุงอติตมทตานังอรันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมติวันตานังเอตปรมายวเทวตาสันนิปจิตาอเหสุงเสยาติมาหังเอตระหิเยปิเตปิเเวพระวิสันติอนาคตมัตานังอรันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมติวันตานังเอตปรมายวเทวตาสันนิปปิตาภวิสันติ เตยยะตาเรไมหังเอสารอาเจกิสสามีพิกเวเทวกายานังนามันิกิตยิสสามีพิฆเวเทวกายานังนามนิเตศิสสามีพิฆเวเตวกายานังนามนิตังสุนาราสาทุกังมณะสิกโรถะาศิสามีติเอวามพันเตติโกเตพิโกภะวโตปัจจโสสุขฆะวเอตาทโวจา สิโรกะมนุษย์กัสสามิยัตตะกูมาตัสสิตาเยสิตาคิริสัพรังปีตัสตาสมาหิสาปุตุสีหาวสันลีนารมังสาสัมพุโนโอตัตมนะสาสุตาวิปัสสนะมนาวิราภิโยปัญจสเตยัตวาวเนกาปิระวัตโตเมตสุอามติสัพพา

โมทมนาภิกษุมุงภิโกนังสมิติงวนังอิเจเจโสรสาสหัสสัยกคันนาตวันนิโนอิชิมันโตชิตมันโตวนังมันโตยัสสาสีโนโมทมนาภิกษุมุงภิโกนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายกขันนาตวันนิโนอิชิมันโตชิตมันโตวนังมันโตยัสสาสีโนโมทมนาภิกษุมุงภิโกนังสมิติงวนังภูมิโรราจกิยโกเวปุระสาะนิเวสนังพิโยนังสตาสหัสสังยัคขันนางปยิโรปาสติภูมิโรราจกิยโกโสปัสสินังงะสมิสิงรราาตตตโภสติกันนปาังอูิ ปฏิมหาระราชยัสสิโสปุตตภิสสะสะพระโวยฉนนามามหาพระราเีสิมันโตชิสิมันโตมะมันโตยัสสิโนโมทัศนาภิกขมุงภิกุนังสมิสิงหวะนางัปฏินังจัตสัมภาจาวิรุปะโขภาษาสตินากานางปฏิปฏิมหาระราชยัสสิโสปุตตภิสสะสะพระโวยฉนนามามหาพระราเีสิมันโตชิสิมันโตมะมันโตยัสสิโนโมทัศนาภิกขมุงภิกุนังสมิสิงหวะนางปฏิมันจัติสังราชาวิรุปะโขภาษาสตินากานางปฏิปฏิมหาระราชยัสสิโสปุตตภิสสะสะพระโวย มามหาภราเยสิมันโตจิติมันโตมนะมันโตยัสสสิโนโมนะมนาพิกามุงพิกุณังสมิสติงวะนางอุตารันเจ้าที่สังราชากอุเวโรตปัสสะสติเนคะนังอจิตปติมหาราชาทิสสิโสโคตมิตัสสะเววุยชนะมาวะอาภราเยสิมันโตจิติมันโตะ โสสิโลโมทมนาพิกมุงทีู่นางสมิสติงวนังปุริมาทิสังตศสารโตที่นีนะกวิรุหะโกปันที่นีนะกวิรูปะโกผู้วีโรอุตรังทิสังจตุโรเจนะราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตนานะทาอชังสะเมีกัปติรวัจเวเตสังมายาวิโนทาสาอภูวันจันติกาสัตามายาปุเินโต Rikita seno, jakan tapo, naro raja, jano tapo Aku panja siko, dewa timbaru, sriya wajasa Ede janje, jaraja no, kantapa sa Rajupi, moda mana, jika mundi punang, semisting aku, nabasa, naka, aku, payaka, sa Yatipi, yamuna, hikara, sa, เยนนาการเชสาสารันติสิปาสิจาปะกิวิสุตตะคุเวหายาสะเถวนามะจัปตาติตระสุปนาอิติเตสนามังอภัญญตานาการาชานามาสิสุปนาโตเขมมะกาสิปุทโสันหาหิวะจาริอุปาอวัญตานาคาสุปนาสารนามังกังสุพุทธังจิตาวชิราเตนะสมุทังอสุราสิตาตาตราวะโสเสเถอิติมันโตยัสสิโนการะกัญจามหาภิสมาอสุราธานเวทัสสะ เวปจิติสุจิติจิมหาราโตนมุจีสหาสัตตันเจพริพุตานังสเปเวโรจนามกาสันในหิสวาพริงเสนังระหุมัตตมุปาขมุงสมโยตานิปัตันเตปิกูนังสมิติงวะนัง อาโปจตเทวาปัตวิจัเตโจวโยตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาสมุจฉะยัสสาสะหังเมตตาสุนากานิกาอาคุเทวายัสสาสิโนทัศเสตินสุทากายัสตีนานะตะวันนิโนยิสิมันโตติสิมันโตมันัมันโตยัสสาสิโนโมทมานาพิกมุงพิโคหนังสมิติงวนังเวตุจตเทวาสาริจอสมาจสุเวยมาจัตตสุปนิสาเทวาจันถมากูปุรักิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมากูปุรักิตานัตตะนิปุรักิตวาอาโกมันทวราหังคา

သီနိုသစေတိသစ္ဆသကာယသေနောနတ္တဝန္နိနိုယေတိမန္တောသတိမန္တောမန္တောယေသီနိုမောတနာတိကမုဒီခုဟောင်းစတိတင်းမန มานามหาสปนามนุสามนุสุตมาจิโตปทุสิกาอาคูอาคูมนุปทุสิกาอาต้าคูอรุณโยเทวาเฮเจจาโรหิตาวาสิโนอาระคขามาปารักขาอาคูเทวาเยสสิโนทัสเสเจสัศสสายาสเปนานัสตะวันนิโนเอสิมันโตจิติมันโตมณ์มันโตเยสสิโนโมธามนาพิกามุงพิกุนังสมิติงมนังสุกาปรุมหาอรุณาอาคูเวสานัสาสนหโอชาตจายหาปโมุขาอาคูเจวาวิจักขนาสตามัตตาหาราคะชาวิสุกานยัสยาสิโนฐานะยังอาคาปจุนโนโยติสา พิวัติสติท้าเสตเสสะสะกายาสตินานัตะวันนิโนอิติมันโตจิติมันโตปนัมันโตยัสสสิโนโมทัตมนาพิกมุงพิกผู่นางสินิติงวะนางเจมิยาตุติตายามากตะกาเจยัสสสิโนริมพิสการมะเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานรติโนอาคูอาถาคูปรนิมิตาทัาเสตเสสะสะกายาสตินานัตะวันนิโนอิติมันโตจิติมันโตปนัมันโตยัสสสิโนโมทัตมะนาพิกกมุงพิกผู่นางสินิติงวะนาง เทเทเทวนิายาสเปนานันตะวันิโนนามันวะเยนะอากัรจุ่เยจันเยสะติสาสะอาดปุทธาชาติมะคีรังโอกาตินะมะนาสวังตะเกมโอกาตรังนาคังจันทังวะอสิสาสิตังสุพามาปรมัโตจาพุทธาอิิสมาโตสาสันังกุมารโอติโสจาโสมาคาสิติงวะนังสาสะบัมมะโรกานังมหาพัมมาปิติทัตติอุปปันโนสิติมันตุสัน กายโยนสัติโสจักเสติอิสระโกปัจเจกะวาสวัตติโนเตสัะจะมัจโตอาตาหาริโตปริวาหิโตเตเตสเดวิคันเตสินเทเทเวสัพหะเมเจมารเสนาอภิกามิปัสสะคันหัสามัญทิยังเอตสะคันหัสะปัญทะราเกนะปันธามตุโวสมันตาปริวาเรตมะวุโมจิทาโกจินังอิติตัฏฐมหเสโนโกรณาเสนังอเปสยปานินาตระมหาจา สรังกัตตวนาเพระวังยะตาปุสโกเมโกธนยันโตสวิจุโกตถาเสปฏิชายตสังกุโตอสยังวเสตัมจาสะพังอปิญญายะวะวตจิตวานาจักขุนาตโตอมัติสัตาสังเวเกสานรรเตมารเสนาภิกันตาเตวิจนาถาปิโกเตจัตตปะมะรุงสุตวะพุทธสาสานัง มิตรรตเหตุปะกมุงในสังโลมมปิอิทธิยงสเปวิจิสังธรรมวิยาติจายัสสาสีโนโมทันติสาภูเทหิสามกาเตชเนสุตาติบทส่วนอังคตัสสุตังอาศวนาจารังนางปันทิตานันจเสวนาปูจารจะกูชนียานังเอตมังกรมุตตมังปฏิรูปเทสวะโสจ่าปุเปจะาปตะคุณยตา อัตตสัมมาปณิสิจะเอตัมมังคธรมุตตมังคภูสัจจจ่าสิปัญจะวินโยจ่าสสิทธิโตสุภาสิตาจะยาวาจ่าเอตัมมังคธรมุตตมังมาตาปิตุปัฏฐานังปุตตะธารสัสังเกหอนาคุราจะคัมมันตาเอตัมมังคธรมุตตมังทานัมจ่าธรรมจริยาจ่ายะตการณจะสังเกหอนาวัจจานิกรรมานิเอตัมมังคธรมุตตมังอารติวิรติปะปามัตยปะมปตยามโม อาปมาโตจะทำเนสุเอตัมมังคารมุตตมังคารวจจะหิวะโตจะสัมจุดถิจะกตัญญุตากาเรนะธรรมะสะวนังเอตัมมังคารมุตตมังสันติจะโสวะจัสตาสมมานาณจะทัสสนังกาเรนะธรรมะสะกัจจะเอตัมมังคารมุตตมังตะโกจจะธรรมะจริยันจะ อริยสัจจานัทสนานิพานัสสิกิริยาจะเอตัมมังคัมมุตตมังปุถัสโรกัตถมีจิตตังยัสสานกรรมปติอโศกกรวิรจังเจมังเยตัมมังครรมุตตมังเอตาติสานิกตวานะสัพพัทธะมัปราชิตาสัพพัทธะโสติงคันจันติตังเตสังมังครรมุตตะมันติ บทสวดรัตนปริสยังกินจิวิตังอิทวาบุรังวาสคเเกสุวายังรัตนังปริตังนัโนสมังอัจิตสากเตนะอิสัมปีพุทธะรัตนังปริตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุกยังวิระกังมัตังปาริตังยัสัชกาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะสะเมนะสมติกินจิอิสัมปีสะเมะรัตนังปาริตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยำพุทธเกษตโสปริวันนเยสุจิงสมาธิมานันตริกัญญะมาหูสมาธินาเตนะสมุนวิชติอีทังทีสเมรัตนัางปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวัติโหตุ เยปุกกะระอจจาสตังปัสสัะจัตตาริเอตานิยุกานิขตติเตสะพิเนียสุกขจัตสสาวาจาเอเตสุทินานิมหาปะราณีอิสัมปีสังเชระนังตังเอเตนัสสเจนะสุวัตจิโฑเยสุปายุตลานิสัมกัทเธนะมิจามิเนโอโธธรรมสาสนามิเตปฏิปัตตาอมตังวิไคหารัตตามุธานิพุติงภุจามานาอิสังปีสังเชระตนังปนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตจิโหตุ ถี่หนังปุรานังนัวังนับติสังกวังเวนัตจิตตายติเกะก็วัสนีเติดถี่นาถี่ใจเถรุรืองถี่ฉนิพันติเทรายะตายังปฏิปโตอิสัมปิสังเทระปนังปณิสังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุบทสวดธรรมบทสหัสวะอัตตาเเวชิตังเสยเย ยาจายังอ at ิสราปจาอัตสัมตสะโพสสะนิจจังสัญญาปเจินโนเนวะเทโณสันทโปนะมโรสหธรมุนาชิตังอปะชิตังกยิราตถาโุปสสะจันตุโนบสวดเกสปุจสตราสิจมิทังเตนะภะวตาชนะตาปัสตาอรหัตตาสมมาสัมพุทเธนะเอตตุมเหมะอนุสเวนะมาปรมะปรายมะอิติกิรายมะปิตาขสังปตาเนนะมา ตักเเตุมานยะเกเหนมาอาการะปริวิตเกนมาทิินิชยานักขันติยามาปะะรูปตายะมาสัมโนโนคุรุยะถาตุมเมเหอตตะนาวะจเนยาตหะอิเมตัมมาอกุสระอิเมตัมมาสวัชะอิเมตัมมาวิมุขาระอิตาอิเมตัมมาสัมาตาสมะเจเนอจิตายะสุขายะสงวัตตังตุอจตุมเมเห ปัจเจเหยียธายัตถาตุมเหัตนาวะฉเนยาธาอิเนตัมมากุสราอิเนตัมมาอนัวชชาอิเมตัมมาวินโยปสัตถาอิเนตัมมาสมัตตาสมาจินนาหิตายะสุขายะสังวัตตมติัตตุมเหัปปัชวิหะเรยาถาติบทสวดอุปนิยัสุ อุปนิยติชีวิตจะมัปปมายุงชจรูปะนิสัตสนสันติจานาเอตังพยังมรณีปิกะมโนคุญญานิกยิราตะสุขาวหานิอุปนิยติชีวิตจะมัปปมายังชจรูปะนิสัตสนสันติจานาเอตังพยังมรณีปิกะมโนโปรแกรมิสังปชาหีสันติเปโโยทะกาเยนะสัญญมวาจายติตเจตสาตังตัสเตตัสสุขายโหติยังชีวะมาโนปะโรติคุนัง ธโมหเวรกติสมจาริงธโมสุจินโนสุขมาวะหาติเอสานิสังโสธเมสุจินเนนตุกขติงกันจติธรรมจารีสเพสังขารานิจติยะถาปัญญายปสติอัฏนิปินติทุเกเอสมโควิสุทธิยาสเพสังขาราทุขาติยะถาปัญญายปสติอัฏนิปินติทุเกเอสมโควิสุทธิยาสเพธมาอนตติยะถาปัญญายปสติอัฏนิปินติทุเกเอสมมโกวิสุทธิยา บทสวดอปันนะบทสวดอปันนะกัจชาดกอปันนะกัานาเมเจทุติยังอุตตัิกาเอตััญญายะเมทวีตังกันเหยยะอปันนะกังพาหุงเวสรนังยันติปะะตานิวนาณิจะอรามรุกเจตยานิมนุษษาพะยะตัดชิตาเอตังโขสระนังถิมังเนตังสระมุตตะมังเอตังสระมาคัมมะสัมภูตุกาปุจจติ โยจะพุทธ ja, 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 ันจะธัมมันจะสังคันจะสารังคตโตจะตาริอริยสัจจานิสัมมัปปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสสะสมุปปาตังทุกขสสะจะอติกมังอริยันจะอัังคิกังทุกขูปะสมะคามินังเอตังขสารังเฉมังเอตังสาระนิตังเอตังสาระนมาคัมมะสัพปตุกาปมุจจติบทสวดปัตเธตารัตคาถา อาตีตังนานวาก็เมยันนับปฏิกัรเถ่ยอนาต้าตังบุคคลไม่ควรทำินสิ uh ่งที่ร่วงมาแร้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยัตถตีตังปะหปะหีนันตังอัปัตันจะอนาตตังสิ่งใดร่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอนละไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัญจปันนันจจโยธรรมังตัตทะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังสังวิตามนุพะโรหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งามปัจจุบันไม่งอนแงนไม่ก่อนแกนในธรรมนั้นน้ได อเจวะกิจจมาตาปังโพชัชชาวรณะสุขด um, ah. ึงจะความเปียบเสียในวันนี้แหละใครเล่าด้วยความตายอย่างเพิ่มณยิโนสังฆรันเตนะมหาเสนนะมัจุนาเพราะว่าปามปะเทียนกับมัจุราผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาเตณโบรัชมตังติสังตันเวพะเทกะรัตโตติสังโตอติสเตมะมิติ พระโมนีผู้สงบย่อมเรียกผู้คนผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแหละว่าผู้มีราตรีหนึ่งจริญด้วยประการชนนี้แหละ บทสวดปินะปัจเวกนับปาทะชราธรรมโมหิชรังนะติโตเรามีความเจ็บเป็นธรรมดาจะรุ่งพ้นความเจ็บไปไม่ได้พยาสิธรรมโมหิพยาติณนะติโตเรามีความเจ็บแค่เป็นธรรมดาจะรุ่งพ้นความเจ็บแค่ไปไม่ได้มรณะธรรมโมหิมรณะนะติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะรุ่งพ้นความตายไปไม่ได้สเปหิเนปเยหิมนาเปหินาปาวะวินาปาว เราจะรับเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พัฒ้าจากของรักของเจริญในทั้งหลายทั้งปวงกรรมมัสโกหิตกรรมตายาโตกรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พบ่งอาศัยอย่างกรรมังกริสามิกรยานังวาปาปังวาตัสาตายาโตพระวิสามิเราทำกรรมอนใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมน้นเสียไป เอวังอมีหออภินหังปัจจเวคิตาพังเราทั้งหลายคนพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอมบทสวดเทวตาอุยโยชนกกาถา ทุกขาปัตตาจะนิทุกขาพยาปัตตาจะนิพยาสโสกะปัตตาจะมิโสกหวนตุสัพเพปิปานินโนเอตาวตาจะอัมเหเหิสัมปังบุญญาสัมปังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพมาสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัตตายสีรังระขันตุสัพพาตาภาวนาพิรกหุนตุกันฉันตุเทวตากตา สัพเพกุธาพระปตาปจเจกานั้นจะยังพระรังรันตนนั้นจะเตเจนารักอังพันธามิสาภาโสบสุเทวตาปฏิทานคถานั้นทำรมยังปฏิทานคถาโยปนามาเซยาเทวตาสันติวิหารวาสินีูุเปะเรโพธิะเรติงติงตาตมะเทนนะประวันตุปูจิตา โสถิงกรรณเตตะวิหารัมจรเรเทราจัมาจานวกาจาริกะโวสาลามิการานัปปติอุปาสกากรมาจเตสานิขมาจะอิสราสัพพานภูตาสุกิตาพวันตุเตจราผู้ใจ สวะสังเสสิจาตาอัตโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปจิตจเตสเปปิทุกสะกรรตุสังขยามสาตุจิรังสังธรรมโธรรมัทธราจปุกราสังโฆโหตุสมะโควะอัตถายาจิตายาจามเหรัตตุสัตธรมโสัเพติธรรมจาริโนวุตถิงสัมปะปุเนยามะธรรมเออริยปเวจิเต บทสวดสัพพปฏิฐานะคาถาอันธรรมยังปฏิฐานะคาถาโยพนามะเสปุญญยสิตานิก,า oh าานกตาสะยานันญานิกตานิเมเตสันเจปาคิโนหุนตุสัตสตานันตาปัมมานกาเยปิย,ยาภูณวันตาจะมายังตังตาปิตาโยจิตถามิจาปยักจิตถาวาอันเยมะจัตเตเวรินโนสัต ตาติทันต e. um ant ิโรกัสเมียงเตปุมาจตุโยนิกาปัเจกะจตุโการาสังสรันตาภาวาพรเวยาตังเยปติทานัมเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนับปจานันติเทวาเตสังนิเวทยุงมายาทินนานะกุญญานังอนุโมทนาหตุนาสัพเพสตาสตาหนตุอเวราสุทัตชีวินโน เกมมประทัมจะปรปนโตเตสะสาสิกชะตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดสุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้จำในบัดนี้แลแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้จำแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีกุณมีมารดาและดิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นเจรแลเมีเวนกำตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูุ่มสามเกิดในกำเนิดสี่มีกันห้าเรกันหนึ่งแรกันสี่ท่องเที่ยวอ,อยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เราได้ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้า,าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดเพราะสัตว์เราได้ย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแต่สัตว์เหล่านั้นเพราะอยู่คืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้า,าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งป่วงจงยามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันกเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิดด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและมิสงแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยจังสัญญยาบทสวดมนต์พระสูตรพระประเะพณีภาษาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกข์ไปทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญใด้ทางโลกและทางธรรม ขอตัวเทพเจ้าดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยารมนต์รัตมะเหล่านี้เมื่อนุโมทนาไปพระโปรดอนุโพธิ์ให้เกิดพระเจ้าวัตถุมงคลพระกิ่งไตรปินาโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สร้างสร็สร้างคุณทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปลี่ยนด้วยุภาพแห่งพระประวและกรรมมงคลในพระกระสายจังกางขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทิดสาธุสาธุสาธุ